ในวันนี้พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายแด่พระเทพพุทธิวิเทศนั้น มีพระสงฆ์ จากอารามต่างๆในเขตรัฐภาคใต้เนี่ย มากันจำนวน 54 รูป รวมทั้งหมด 54 รูปจากวัดต่างๆมากกว่า 10 วัด พระเดชพระคุณพระเทพพุทธิวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ท่านได้ฝึกฝนตนด้วยการเรียนรู้ต่างๆเรียนตั้งแต่ บาลีเป็นประโยคปท.4เรียนนักธรรม แล้วก็ไปเรียนจนจบปริญญาโท มาเพื่อการที่ได้มา ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นเจ้าวาดวัดพุทธาวาสต่อมาก็เป็นประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา วัดในสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีทั้งหมดในปัจจุบันประมาณ120 วัด วัดในสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยแต่ละวัดเขาจะมีการบริหารการปกครองเขาเอง ที่วัดต่างๆนั้น อยู่กันประมาณ555รูป มีปัญหาน้อยมาก เพราะเหตุว่าหลวงพ่อประธานหรือประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย ท่านใช้ความเมตตา ปฏิบัติหน้าที่ในการที่เป็นประธานโดยสั่งสอนพระทั้งหลายด้วยการที่ท่านทำให้ดูอยู่ให้เห็นต่างๆนั้น ดังนั้นในวันนี้เราได้มาแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที เนื่องในการที่พระเดชพระคุณ ได้จากโลกนี้ไปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมายังความโศกสลดเสียใจต่อพระธรรมทูตและพุทธศาสนิกชนเป็นอันมาก แต่ชีวิตก็จะดำเนินไปอย่างนี้เมื่อถึงคราวก็ดำเนินการต่อไป เราก็พยายามที่จะดำเนิน ในวิถีชีวิตของท่านที่ถือว่าเป็นแบบอย่างของเราในด้านโดยเฉพาะในด้านของความเมตตาต่อพระสงฆ์ต่อญาติโยมทั้งหลาย ในโอกาสนี้ขอผลกุศล ที่เราได้บำเพ็ญแล้วจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระเดชพระคุณ ได้รับทราบด้วยญาณวิถีสำเร็จเป็นความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น ในคติในภพในภูมินั้นๆและชาวเราสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาก็จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเดชพระคุณเพื่อความเจริญของสมัชชาสงฆ์ไทยความเจริญของพุทธศาสนิกชนตราบนานเท่านาน